ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star War s ครับแฟนๆหลายคงคงได้ยินข่าวนี้มาบ้างว่าภาพยนตร์ภาคที่9 The Rise of Skywalker ได้รับคำวิจารณ์เชิงลบอย่างมหาศาลและยังทำกำไรได้ไม่ดีนักหากเทียบกับภาคอ,อื่น ซึ่งเดิมทีผู้กำกับที่รับหน้าที่ดูแลภาคที่9คือโคลินเทรเวอรโลที่เคยฝากผลงานเอาไว้ในเรื่องจูลสิกเวิลด์มาก่อนแต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นนั่นคือการจากไปของแคลลี่ฟิชเชอร์ผู้รับบทเจ้าหญิงเลอาซึ่งผมคาดว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้โคลินขอไม่ทำภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อเจเจเอเบรมเลยเข้ามารับหน้าที่แทนจนเกิดเป็นไลฟ์ออฟสกายวอลเกอร์ที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ และใช้ฉากของเจ้าหญิงเลอาแค่เทาที่พวกเขาไทยทำเสร็จไปแล้วแต่ในวันนี้เราจะย้อนกลับมาดูเนื้อเรื่องดั้งเดิมของภาพยนตร์ภาคที่9 Star Wars Duel of the Fates ที่เราไม่มีโอกาสได้ดูกันครับเรื่องราวในภาคนี้จะเปิดด้วยกลุ่มปฐมภาคีในตัดการสื่อสารทั่วทั้งจักรกวาลเพื่อไม่ให้ข่าวเรื่องการต่อสู้ของลุกบนดาวเครสรั่วไหลออกไปกลุ่มต่อต้านจึงต้องหาทางคู่ระบบสื่อสารกลับมาเพื่อรวมผู้คนมาสู้กับปฐมภาคี โฟลสและบีบีเอกถูกส่งไปโรงผลิตยานของปฐมภาคีเพื่อวางระเบิดแต่พวกเขาก็ถูกนายพลวอนจับได้ซะก่อนทำให้การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแต่เลที่ปล้อมตัวเข้ามาก็ช่วยพวกเขาเอาไว้พร้อมกับดาบไรเซเบอร์เล่มใหม่ที่สร้างจากไม้กระบองของเธอประกอบเข้ากับไรเซเบอร์ของลุกที่แตกครึ่งไปในภาคที่แล้วกลายเป็นดับเบิลเบรดไรเซเบอร์สีน้ำเงินของเลทพอชาวบ้านเห็นว่าเลใช้พลังฟอร์สและมีไรเซเบอร์ ผู้คนก็พากันดีใจมีความหวังและช่วยกันกวางของสายทหารปฐมภาขี่จนกลุ่มของเลข่ขโมยยานอ e er, ีคลิปสตาร์เดสทอยเยอร์หนีออกมาได้สําเร็จไม่นานหลังจากนั้นยานไนฟ์นายของนา์ออฟเลนก็มาถึงและฆ่านายพลวอนที่ปล่อยให้ศัตรูหนีไปด้วยดาร์คเซเบอร์ตัดมาที่ดาวคอร์ซันดาวที่เคยเป็นหัวใจของนิกายเจไดแต่ตอนนี้กลายเป็นหัวใจและถูกปกครองโดยฝ่ายปฐมภาขี่นายพลฮาร์สขึ้นเป็นนายกผู้ปกครองดาวดวงนี้ และได้ทาการประหารบิสโวว่าที่ช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านโดยขโยตินเลเซอร์เพื่อเป็นการเชียด์ไก่ให้ทุกคนได้เห็นดานฮาร์กกาลังประชุมอยู่กับสมาชิกปฐมภาคีคนอื่นๆว่าตอนนี้แคโรเลนหายไปไหนเพราะหลังจากการต่อสู้ของเขากับลุกที่ดาวเครสก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยซึ่งฮาร์กก็รู้แค่ว่าไคาโลโรเลนกําลังออกตามหาพลังบางอย่างอยู่ในตอนนั้นไคโลโรเลนก็กำลังเข้าไปในปราสาทของเวเดอร์บนดาวมูสตาฟา และได้สู้กับขุนดอยที่มีลักษณะคล้ายกับดาร์ตมอร์ขาดเดียวกันเขาก็ถูกวิญญาณของลุกตามหลอกหลอนและพยายามกล่อมให้เขากลับไปหาเลอาแต่ไคลโลไม่ยอมจนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับโฮโลคอนที่มีข้อความของพาปาทีนเก็บไว้ข้างในข้อความนี้บอกว่าหากลุกฆ่าพาปาทินได้สําเร็จให้พาลุกไปที่ดาวเลมนิคอเพื่อพบกับทอรวาลัมอาจารย์ของด์ตเพกาสเพื่อเรียนรู้พลังแห่งมอร์ทิสแต่แล้วโฮโลคอนก็ตรวจพบว่า คนที่กำลังดูข้อความนี้ไม่ใช่ดาร์ธเวเดอร์มันจึงระเบิดทำให้แคลโรเลนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดตัดมาที่ดาวคอเลลิฟฐานของฝ่ายต่อตาอ้านเลอาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของลูกชายแต่ทุกคนที่นั่นก็กําลังตกใจเพราะเห็นยานอีคลิปของเลย์ลงจอดซึ่งเลก็สารภาพกับฟินว่าเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมจะเป็นเจได เธอไม่พร้อมจะแบกรับความหวังมากมายขนาดนี้และพูดถึงฝันร้ายที่เธอกําลังเจอมันมีพลังบางอย่างที่เชื่อมเธอกับไคลโลเลนเข้าด้วยกันแต่เลยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรฟินจึงบอกให้เลทิ้งเรื่องของไคลโลไปซะแต่เลยังคงเชื่อว่าไคลโลยังสามารถกลับสู่แสงสว่างได้หลังจากนั้นเลก็กลับมานั่งศึกษาตำราจเจไดที่ได้มาจากลุกและเจอเรื่องราวเกี่ยวกับฟอสบีคอน อุปกรณ์สื่อสารเก่าแก่ที่ถูกเก็บไว้ใต้วิหารเจไดบนดาวคา,ารลัสานตั้งแต่สมัยโอลิพบลิกซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เทคโนโลยีของฝ่ายปฐมภาคีจะสามารถปิดกั้่นการสื่อสารที่มีเทคโนโลยีอายุห่างกันขนาดนี้ได้ฝ่ายต่อต้านจึงวางแผนจะใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ส่งข้อความเพื่อรวมกำลังสู้กับปฐมภาคีไม่นานหลังจากนั้นวิญ,ญญาณของลูกก็ปรากฏตัวเพื่อฝึกสอนเล่ซึ่งเธอเคพูดถึงดาวมอร์ททสที่เธอเห็นในนิมิตระหว่างนั่งสมาธิ พอได้ยินแบบนั้นลุกก็ตกใจและบอกว่าที่นั่นมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่หากว่าไครโลเลนได้ไปจะไม่มีอะไรสามารถหยุดเขาได้ลุกได้ขอให้เลเดินทางไปดาวมอร์ทิสเพื่อหาทางขัดขวางไคโลซึ่งดาวมอร์ทิสเคยถูกพูดถึงมาก่อนแล้วในแอนิเมชัน r Wars Clone War ดาวดวงนี้นับว่าเป็นดาวของพลังฟอสเลยก็ว่าได้พอได้ยินแบบนั้นเลก็ไม่พอใจ ประมองว่าแสงสว่างกับความมืดเป็นเหมือนพลังสองขั้วที่ต่อสู้กันไปมาไม่จบสิน้นเธอจึงรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องด้านไคลโลเลนก็เดินทางมาถึงดาวคลสรสซันแรงระเบิดของโฮโลครอนทำให้ชุดเกราะของเขาเสียหายและหมวกของเขาส่วนหนึ่งก็ละลายติดกับใบหน้าไคลโลเลยต้องเปลี่ยนชุดและนักจากใหม่เป้าหมายต่อไปของไคลโลคือเลมิคอตามที่ได้ยินมาจากโฮโลครอนและสั่งให้ฮัร์าฝ่ายต่อต้านให้หมด แต่ให้เหลือเลเอาไว้ให้เขาก่อนจะเควี้ยงน้ากากของเวเดอร์จนแหลกละเอียดเพราะไม่พอใจที่เวเดอร์ยอมใจอ่อนให้กับความรักในตอนจบตัดกลับมาที่กลุ่มต่อต้านพวกเขาแบ่งกลุ่มกันเพื่อทําภารกิจกลุ่มแรกฟินโลส R2 d 2และ C-3PO ต้องเดินทางไปใต้วิหารเจได้บนดาวคอรัสซันเพื่อเปิดเครื่องฟอสบีคอนให้ได้ขณะที่ทีมที่2ของเลโพและชิวแบกกาต้องหาทางไปดาวมอทิส เพื่อขัดขวางไม่ให้แคโรเ,รเลนได้พลังไปส่วนเลอาจะยังคงอยู่ที่นี่ทำหน้าที่บัญชาการแต่โพก็เดินเข้ามาทุกคนมองออกว่าทั้งเลและโพต่างมีใจให้กันแต่เลก็พูดขึ้นมาว่าเจไดมีกฎต้องห้ามเรื่องความรักเลอาจึงบอกว่ามันเป็นแค่กฎโบราณที่คนแก่กลุ่มหนึ่งตั้งเอาไว้เท่านั้นเองเลไม่จําเป็นต้องทําตามพลังเลือกเลแล้วและเลจะต้องกําหนดชะตาชีวิตด้วยตัวเองแต่ระหว่างที่คุยกันอยู่ กลุ่มปฐมภาคีก็ตามรอยยานอีคลิปมาถึงทั้งสองทีมจึงแยกย้ายกันไปตามแผนส่วนคนอื่นๆรวมถึงเลอาก,ก็ย้ายมาใช้ยานอีคลิปเป็นฐานของฝ่ายต่อต้านแทนทาให้ทุกคนหนีออกมาได้กลุ่มของเลถูกยานของไนอฟเลนไล่ตามมาแต่พวกเธอก็ลงจอดบนดาวโมนาดันได้สําเร็จซึ่งเลกับโพได้จูบกันเพื่อหลบสายตาของทหารที่เดินผ่านมาก่อนจะได้เจอกับโนมิเด็กเอเลียนตัวเล็กที่เป็นฟอสเซนซิทีฟเลกับโนมิจึงนั่งสามาธิด้วยกัน แต่นอกจากพวกเขาจะหาที่ตั้งของมอร์ติสเจอแล้วนิมิตยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่าเลาต้องไปที่นั่นคนเดียวและเธอจะถูกไคลโลเลนฆ่าตายแต่โนมิก็ยังบอกว่ามันมีเส้นทางอื่นให้เลือกอยู่เสมอดานไคลโลก็เดินทางมาถึงวิหารซีดวนดาวเลมินคอร์ที่นั่นเต็มไปด้วยเศษซากของชุดเกราะมากมายทําไม้สัมผัสได้ว่าเมื่อนานมาแล้วเจไดและซิดแค่ทำสงครามใหญ่ที่นี่กันมาก่อนและได้เจอกับทอวาลัมที่อายุมากกว่า700 0ปีแต่ยังแข็งแรงอยู่ ซึ่งเขาได้สอนวิชาดูดพลังให้กับไคลโลเลนก่อนจะส่งเขาเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งและได้สู้กับดาร์ดเวเดอร์ในนั้นคล้ายคายกับตอนที่โยดาบอกให้ลุกเข้าไปสู้กับเวเดอร์ในถ้ำเคฟออฟอีวิลในภาพยนตร์ภาคที่5การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแต่ไคลโลเลนเป็นฝ่ายแพ้ทําให้ไคลโลกระหายพลังที่มากขึ้นและใช้พลังบังคับทอวาลัมให้บอกที่ตั้งของมอร์ทิสก่อนจะดูดพลังทั้งหมดของทอวาลัมมาเป็นของตัวเอง ทำให้ไคลโลเลนแข็งแกร่งยิ่งกว่าเมื่อก่อนและเลกก็สัมผัสถึงพลังที่มากขึ้นของเขาได้ด้านกลุ่มของฟินจะเดินทางมาถึงดาวคอลัสันวิหารเจไดกลายเป็นพื้นที่รกล้างพวกเขาซ่อมเครื่องฟอสบีคอนได้สำเร็จและเริ่มแพร่สัญญาณที่เลอาอัดผ่านบีบเอออกไปทั่วทั้งจักรกวาลเหมือนที่เธอเคยอัดข้อความกับ r 2ร์2ในภาพยนตร์ภาคที่4แสงสว่างที่เกิดขึ้นจากฟอสบีคอนกระจายไปทั่ว แต่เมื่อไคลโลเลนเห็นแสงนี้เขาก็ใช้พลังฟอร์สกระชากแสงสว่างทำให้เครื่องฟอร์สบีคอนที่อยู่ตรงหน้าระเบิดเมื่อเห็นว่าสัญญาณขาดไปเฉยๆกลุ่มของเลก็รู้ทันทีว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่แต่กลุ่ม n i g h นอ f ฟเลนก็ตามมาติดๆจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นหลังจากที่โพได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้เลก็โกรธจัดทำให้เราได้รู้ว่าดับเบิลเบรดไล์เซเบอร์ของเลสามารถแยกเป็น2เล่มได้ เดฟิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะด้วยพลังฟอสไลนิ่งที่เป็นพลังด้านมืดหลังจากการต่อสู้จบลงโพกับชิวีก็ตั้งใจจะกลับไปช่วยกลุ่มต่อตาแต่เลไม่ยอมไปด้วยซึ่งโพก็พยายามขอให้เลมาด้วยกันจนเลจําเป็นต้องใช้ไม้ทริก่อขอให้เขายอมปล่อยเธอไปและจูบเขาอีกครั้งก่อนที่กลุ่มของโพจะขับยานเฟลคอนออกไปส่วนเลขับยานไนฟ์นายของไนอฟเลนไปตามแผนที่ที่ได้รับมาและเปลี่ยนชุดเป็นสีดํา ซึ่งใกลเคียงกับชุดที่ลุกเคยใส่ในภาพยนตร์ภาคที่6ตัดกลับมาที่ดาวคอรลัสันลสผาดท่าถูกจับตัวไปได้ฟิน R2D2 และ c t p o จึงปลุกระดมชาวคอรลัสันให้รวมกันลุกขึ้นมาสู้กับฝ่ายปฐมภาคขี่เกิดเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นมาดานโผลที่เพิ่งกลับมาถึงยานอีคลิปก็ได้รับคำสั่งต่อไปจากเจ้าหญิงเลอาทันทีนั่นคือการนำกองยานไปทำลายตัวรบกวนสัญญาณเกลี่ยแค่ผู้คนทั้งจักรวาลมาสมทบ แต่ในการต่อสู้ครั้งนั้นอาทูดีถูกกับถูกยิงบริเวณหัวจนเครื่องดับไปฟินถึงกับช็อกจนพูดไม่ออกและ CTPO ก็เข้ามากอดอาทูเอาไว้ด้านเล่ก็ขับยานมาถึงดาวมอร์ทิสไคโลโเลนก็เช่นกันและต่างมุ่งหน้าไปที่วิหารระหว่างนี้เล่ Le, จะได้เห็นนิมิตท,ที่เฉลยถึงสาเหตุที่พ่อแม่จิงเธอเอาไว้บนดาวจจกคคูนั่นเป็นเพราะพวกเขาขั้วพลังของเล่นั่นเองจนในที่สุดทั้งคู่ก็มาเจอกันที่วิหาร ไคลโลเลนพยายามชวนเลนมาปกครองจกักรวาลด้วยกันอีกครั้งแต่เลก็ยังปฏิเสธไม่ต่างจากครั้งที่แล้วทําให้การต่อสู้เริ่มขึ้นระหว่างการต่อสู้ไคลโลเลนเปิดเผยความจริงว่าเขาคือคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเลตามคําสั่งของสนกซึ่งสุดท้ายเลเป็นฝ่ายแพ้โดนขีดหน้าและตาบอดแล้วไคลโลเลนก็เดินเข้าประตูวิหารไปแต่ข้างในนั้นกลับไม่มีอะไรเลยทําให้ไคลโลเลนโกรธจัด แล้วฟาดดับลงไปที่วิญญาณของลุกที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้านเลก,ก็ค่อยๆลุกขึ้นมาพอได้ยินเสียงของลุกเช่นกันแล้วขานเข้าไปในวิหารเธอสัมผัสได้ถึงทุกคนที่กําลังต่อสู้ทุกคนก็สัมผัสได้ว่าเลกก็ยังไม่ยอมแพ้เช่นกันเธอจึงฉีกเสื้อของตัวเองมาพันตาเอาไว้แล้วประเชิญหน้ากับไคลโลเลในวิหารอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เลเข้าใจแล้วว่าคําสอนของเจไดมันไม่ถูกต้องเธอจะไม่ปฏิเสธความโกรธแต่ก็จะไม่ละทิ้งความรักด้วย เธอจะเป็นทั้งแสงสว่างและความมืดแล้วการต่อสู้ของทั้งสองก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งดานสงครามบนดาวคอราซานยังคงดูเดือด CTPO ยังคงกอดอาทูไม่ยอมปล่อยทําให้ชีวีต้องแบกทั้งคู่ขึ้นหลังไปขณะดเดียวกันโลสที่หนีออกมาจากห้องขังก็ได้ยินฮาร์พูดกับคนของเขาว่าจริงๆแล้วหัวใจของฝ่ายปฐมภาคีไม่ใช่ดาวคาราซานแต่เป็นยาน First Order Capital ต่างหากโลสเลยแอบส่งสัญญ,ญาณเอาเรื่องนี้ไปบอกเลอา ถึงแม้ฝ่ายต,ต่อต้านจากำลังเสียเปรียบพอทหารปฐมภาคีมาเสริมไม่หยุดแต่กองยานจากทั่วทั้งจักรวาลก็มาถึงส่วนโลสก็ใช้ทหารที่ได้รับมาทําให้กองยานปฐมภาคีไม่สามารถเข้าไฮเปอร์สเปซหนีไปไหนได้ตอนนี้ฮัสรู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นฝ่ายแพ้สงครามเขาเลยเดินไปที่ตู้ที่ใช้เก็บสะสมสมบัติต่างๆแล้วหยิบไรเซเบอร์สีม่วงที่เคยเป็นของเมสวินดูมาคว้านท้องตัวเองที่ดาวมอร์ิสการต่อสู้ระหว่างเลกกับไคโลโลเลนกาลังดุเดือด เล่ Le, ฟาดดาบเขา้าที่ด้ามจับไรเซรเบอร์ของไคลโเลนจนระเบิดนิ้วของไคลโลขาดไปเหมือนว่าเล่จะเป็นฝ่ายชนะแล้วแต่ไคลโก็ใช้พลังดูดชีวิตของเล่นิ้วของเขาค่อยๆกลับมาสมบูรณ์ใบหน้าที่เคยมีเหล็กหลอมติดอยู่ค่อยๆกลับมาหายดีเขาตั้งใจจะดูดพลังชีวิตของเล่ออกมาให้หมดในตอนนั้นเองที่เล่อาสัมผัสได้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเธอจึงใช้พลังสื่อสารหาลูกชายเพื่อขอให้เขากลับมาบ้าน ไคลโลสมัมผัสได้ถึงความรักแบบเดียวกันกับที่เวเดอร์เคยได้รับและกลับสู่แสงสว่างทําให้ไคลโลยอมกลับใจคืนพลังให้กับเลและตายในฐานะของเบนโซโลแต่เลมาเจ็บหนักเกินไปจนตายตามไปอีกคนที่ดาวคอนัสันฝ่ายต่อต้านกําลังยินดีกับชัยชนะแต่ยานแคปิทัลของกลุ่มผสมภาคีก็โผลออกมาและกําลังจะหนีเข้าไฮเปอร์สเปซพอโรสหาทางปิดไฮเปอร์ไดของมันไม่ได้แต่เธอเปลี่ยนระบบคํานวณของมันแทน ทำให้ยานซูเปอร์สตาร์เดสทอยเยอร์ er, ที่เป็นหัวใจของฝ่ายผสมภาคีใช้ไฮเปอร์ไดฟพุ่งชนดวงจันทร์จนระเบิดแสงสว่างจ้าไปทั่วกลายเป็นแสงแห่งความหวังของจักรวาลดานเลกก็ได้เจอกับวิญญาณของลุกโอบีวันและโยดาพวกเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ความตายแต่เป็นสถานที่แห่งการอย่างรู้และเลกก็สามารถทําสิ่งที่พวกเขาพยายามมาตลอดให้สําเร็จได้นั่นคือการหาสมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืด จากนั้นพวกเขาก็ให้เธอเลือกว่าจะมาอยู่ที่นี่กับพวกเขาอย่างสงบสุขหรือจะกลับไปใช้ชีวิตที่ต้องเจอกับความรักความทุกข์และความสูญเสียซึ่งเลก็เลือกที่จะกลับไปหาทุกคนโอบิวันจึงพูดขึ้นมาว่าเธอคือเจไดเลโซล a ่าและเธอจะไม่ใช่คนสุดท้ายทําให้เราได้รู้ว่าในหมดดั้งเดิมเลไม่ใช่ทั้งสายเลือดของพ่อปทาาีนและสกายวอล์เกอร์เรื่องราวจบลงเหมือนในภาพยนตร์ภาคที่4ฟินโพ ลและชิวีได้รับเหรียญลางวัลแต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเลหลังการต่อสู้กับไขโลเลนแม้แต่เลยอาก็ยังไม่สามารถสัมผัสถึงเธอได้แต่เธอสัมผัสได้ถึงสมดุลแห่งพลังซึ่งฟินบอกว่าสมดุลน,นั่นแหละคือเลโพกับชิวีเก็บของเตรียมออกไปตามหาเลและบอกว่าจะไม่หยุดจนกว่าจะหาเธอเจอเลอาจึงให้สร้อยข้อมือที่เธอเคยบอกเลว่ามันจะพาเธอกลับบ้านให้กับโพ เขาจึงเอามันมาแขวนเอาไว้ข้างลูกเต๋าของา่านดบนยานมิเลเนียมฝ้าคอนหลังจากที่โพออกเดินทางเลอาเ็าเอาข้อมูลสำรองของ R2D2 ใส่เข้าไปในเครื่อง R2 ที่ซ่อมขึ้นมาใหม่ทําให้เราได้เห็นภาพแฟลชแบ็กที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตอนที่ R2 ทถูกลุกซื้อตอนที่โอบวันมอบไหล่เซเบอร์ให้กับลุกหรือความสัมพันธ์ระหว่งหาง่านกับเลอาเลอาเองก็บอกว่าเส้นทางของเธอจบลงแล้วเช่นกันเธอพูดขอบใจ R2 ่อนที่จะเดินออกมาข้างนอกเพื่อมองท้องฟ้าและดวงดาวหลังจากนั้นาพามเหตุการณ์จะตัดมาที่ดาวโมเดสตาฟินกับโลสเล่าเรื่องราวของเลให้เด็กๆฟังเขายังคงเชื่อว,ว่าสักวันหนึ่งเลจะต้องกลับมาเด็กๆที่นั่นเล่นบอลกันแต่ไม่มีใครได้สัมผัสลูกบอลเพราะเด็กๆเ,เหล่านี้คือฟอ์เซนซิทีฟินกับโลสรับมาดูแลเพื่อให้เด็กๆได้มีชีวิตที่ดีเด็กที่ใช้พลังดึงไม้กวาดในฉากจบของภาคที่แล้วก็อ,อยู่ที่นี่ด้วย ตอนนั้นเองที่ฟินสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างบนยานเฟลคอนจำไรที่เลอาให้ไว้ก็เริ่มส่องแสงเช่นกันโพเลยบอกให้ชีวีหันยานกลับทันทีฟินกับโลสมองไปในทิศทางเดียวกันเอามือบังแสงอาทิตย์เอาไว้เพื่อที่จะได้มองเห็นให้ชัดขึ้นและสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเงาของเลโซลน่าสะท้อนอยู่บนเลนส์ของมิบีเอกดวงตาของเธอกลับมาสมบูรณ์มีเพียงรอยแผลเป็นจางๆบนใบหน้าเท่านั้น เด็กๆก,กับบีบีเอพากันวิ่งเข้าไปหาเธอหลังจากนั้นเลยก็สอนเด็กๆเ,เหล่านี้ถึงวิธีเจไดที่เธอได้เรียนรู้มาพร้อมกับประโยคที่บอกว่ามีเพียงผู้ที่เข้าใจสมดุลแห่งพลังเท่านั้นจึงจะนำสันติมาสู่จัก,กรวาลได้ซึ่งนั่นก็คือตอนจบของ Star w a r s ์ดูเอลออฟเดอะเฟดครับแต่แม้ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนมากกว่ากันก็อย่าเอามาสับสนนะครับเพราะไรซ์ออฟไกน์บอกเธอคือเนื้อเรื่องจริงในจัก,กรวาล Star า a r s ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ GG k e y s t o r e c o m ผู้ให้บริการทั้งเกมและวอลเล็ตมากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับลิงก์ใน Description ใต้คลิปเราไปรว้กับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ